สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับผมแซมวิ่งครับ เนี่ยอู้น้องน้ำเขียวลงจากเทรลเลอร์แล้ว อู้โซ่หย่อนข้างหนึ่ง เนี่ย จะเปิดบ่อไหมครับ แต่ไม่รู้ว่าขุดอยู่บ่อไหนนะฮะ เนี่ยเดินลงเลยครับ ต้องใช้ฝีมือนิดนึงครับ เสียมิมเพราะ โซ่มันหย่อน นะฮะ โซ่มันหย่อนครับ ไอ้ฝาครอบหลังนั้นก็ถอดออกแล้วนะครับทุกคน นี่ครับเดินลงเลยเดินลงเลย <laughs> นี่ครับลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจะไปตรงไหน ที่เดิมนี่ครับ นี่ตรงนี้ที่เดิม ที่มาเคยลอกนาครับตรงนี้ เอาไฟอังขึ้นกันครับ <laughs> กินเบิ้ลอีกนะ เอากิ่งไม้ออกหมดเลยครับ เนี่ย โอ้โซ่หย่อนมากเลย โซ่หย่อนโซ่หย่อน ดูเดินทีนึงอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะหายหมดแล้วสเตอร์เขาเรียกอะไรสเตอร์วะ มอไซค์เขาเรียกสเตอร์แต่อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกอะไร แซกจะหมดแล้วเนาะเนี่ยฟันอ่ะ เขาเรียกอะไรนะสเตอร์ <laughs> ฮะ พี่ก็ไม่รู้อ่ะแต่โซ่หย่อนแบบนี้ครับหมดเร็วมาก ไอ้นี่ก็รีบรีบรีบไปไหนนี่ เอา นี่ครับหน้าคนขับ โอ้ อะไรนี่ ยี <laughs> ได้ขับเทรลเลอร์ ดีใจใหญ่เลย ไปแล้วครับน้ำเขียว นี่ฮะ ลงงานใหม่ครับ ลงบ่อใหม่เลย จะไปตรงไหนยังไม่รู้ครับ เดินไปก่อน แซกเอารถออกแล้ว แก้ว <laughs> ว่าขึ้นถอยตั้งลำไกลเนอะ ว้า ถอยตั้งลำเหรอ โอ้ อู้ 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 ถอยตั้งลำอย่างไกลเลยครับ ไม่ไปตั้งลำอยู่ประโคนชัยเลยล่ะ <laughs> ถอยตั้งลำเนาะ ไปแล้วครับ เอารถเข้าไปแล้ว เนี่ย ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ